สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็เป็นเดือนพฤษภานะครับพฤษภาคมปลายเดือนนะครับ ในช่วงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ จะ ได้รับเชิญนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ Team Building กับ Walk Rally นะครับแต่มันก็น่าแปลกนะครับในช่วงพฤษภามิถุนานี่เป็น Team Building นี่เยอะเลย Walk Rally ก็พอสมควรนะครับ In-house ก็พอมีนะครับ แต่สังเกตไหมฮะ Team Building กับ Walk Rally จะมาจ้างในช่วงของพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นช่วงของหน้าฝนนะพอเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับเราในฐานะคนจัด นะครับเราก็ต้องเตรียมแผน 1 แผน 2 แผน 3 ไว้นะครับสนุกนะครับสนุกนะครับเพราะว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับทีนี้เรามาดูนะครับสำหรับ Team Building เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะสอนกันเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็น พื้นฐานเลยเนี่ยไม่ว่าเป็น Team Building หรือ Walk Rally เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะสร้างเรื่องของการทีมเรื่องของทีม นะครับเพราะว่า Team Building ก็คือการสร้างทีมอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ สามารถเอามาประยุกต์นะครับที่ทำ เคยทำและประสบความสำเร็จก็คือการเอาข้อกำหนดของ ISO 9000 นะครับเข้ามาใส่นะครับเป็นเรื่องของ Team Building ในเรื่องของ Walk Rally นะครับแล้วก็มีการเรื่องเอาวัฒนธรรมองค์กรเข้ามาใส่ในเรื่องของ Team Building ในเรื่องของการทำ Walk Rally นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาทุกๆเรื่องที่อยู่ในองค์กรเนี่ยเข้ามาใส่นะครับเพียงแค่เราสร้างกิจกรรมนะครับสร้างเวิร์กช็อปให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการสื่อเท่านั้นเองนะครับนี่เรามาดูนะครับโดยทั่วไป Team Building หรือ Walk Rally เนี่ยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยนะครับที่เขาทำกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพูดในเรื่องของรูปแบบของการพัฒนาทีมหรือการสร้างทีมนะครับโดย basic เนี่ยที่เราเรียนกันมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมเคยไปเนี่ยพวกป.ตรีเนี่ยก็จะมีสอนอยู่นะครับเรื่องของ การสร้างทีม เรื่องของการพัฒนาทีม เป็นเรื่องของ forming storming norming นะครับหรือ forming นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับไปหลายๆครั้งบางทีผมก็ไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้นะครับแต่วันนี้นะครับอยากจะพูดเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปนครนายกแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับว่าไอ้ตัว forming เนี่ยนะครับผมจะเรียกว่าเป็นระยะแรกเลยนะครับของการพัฒนาทีมของการสร้างทีมนะครับก็คือเป็นระยะของการก่อตัวของการรวมตัวนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยนะครับมาจากต่างที่กันนะครับงั้นมารวมตัวนะครับมาเป็นสมาชิกของทีมนะครับเข้ามาเป็นร่วมสมาชิกพอ forming เสร็จแล้วนะครับระยะก่อตัวเสร็จแล้วนะเป็น storming คือเป็นระยะของความขัดแย้งนะครับระยะนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการระดมความคิดนะครับเพื่อทำให้ทีมดำเนินไปในทางทิศเดียวกันระยะนี้จะเป็นลักษณะของการพูดคุยนะครับเป็นการพูดคุยกันนะครับเริ่มทำความรู้จักกันนะครับเริ่มมีการที่จะทำยังไงให้ทีมเนี่ยนะครับเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับส่วนระยะที่3เนี่ยนะครับ norming นะครับคือเริ่มหลอมรวมและเริ่มเป็นทีมเดียวกันและเริ่มเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะครับระยะนี้นะคือจะเป็นช่วงของการที่กำหนดทิศทางและ นะครับกำหนดทิศทางเป้าหมายนะครับของทีมนะครับ แล้วก็บรรทัดฐานของทีมนะครับ แล้วก็ ระยะเนี้ย อาจจะมีเรื่องของกฎระเบียบเข้ามาเกี่ยวแหละนะครับ ว่าทีมเราต้องเป็นอย่างนี้ จะเป็นทีมเราต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีเป้าหมายแบบนี้ มีบรรทัดฐานของการทีมอย่างนี้นะครับ ระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือเป็นระยะของ performing นะครับ ก็คือปฏิบัติและก็คือร่วมกันปฏิบัตินะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือทำตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะครับ เราลองสังเกตนะครับ เราลองสังเกตดูนะครับ ช่วงระหว่าง forming storming เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ พอก่อตัวเสร็จปุ๊บมาระดมความคิดเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีความขัดแย้ง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใช้อารมณ์เป็นเรื่องของ feel นะครับ เป็นเรื่องของอารมณ์แหละคืออารมณ์ทุกคนต้องปรับอารมณ์นะครับ ปรับอารมณ์เข้าหากันนะครับ พอไปช่วงที่2เนี่ยพอ storming ปรับอารมณ์กันแล้วเนี่ยนะครับระดมความคิดกันแล้วเนี่ยมา norming เนี่ยนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงของ think นะครับ ช่วงของการร่วมมือใช้ความคิดและนะครับร่วมมีการร่วมมือร่วมใจแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยกันคิดนะครับกำหนดทิศทางนะครับ ส่วน norming กับ performing เนี่ยช่วงนี้ที่จะไปถึงช่วงนี้เป็นช่วงของ work และเป็นช่วงที่เริ่มทำและทำนะครับ ลองทำดูนะครับ ลงมือทำนะครับ พอทำแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาปุ๊บกลับมาแก้ไข แล้วก็ทำต่อกลับมาแก้ไข จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนะครับ เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับ ผมจะชอบเนี่ยดูตัวข้างบนไหมฮะ emotion drive people นะครับ people drive performance อันนี้ผมชอบมากนะครับ ตัวอารมณ์เนี่ยจะเป็นตัวขับแรงขับของตัวบุคคลนะครับ ส่วนตัวบุคคลเนี่ยนะครับจะถูกขับโดย performance นะครับ ก็คือผลการปฏิบัติงานนะครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ